เอาโซ่แม่
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับมาดูความน่ารักของเด็กหญิงใบบุญตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆวันนี้ฝากแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย นี่คือวิถีคนเลี้ยงช้างของควานหมวยเขาครับตื่นมาก็ต้องมาดูแลลูกสาวเนาะ ลูกสาวก็ขี้แกล้งซะเหลือเกินพี่น้องเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว ลูกสาวคนนี้ไม่ใช่ธรรมดานะมาแล้วมาแล้วเดินมาแล้วดิวดุยมาแล้วดิวดิวดิงมาแล้วดิงดิงมาแล้วมาแล้วมีอะไรมีอะไรใบบุญมีอะไรโอ้จะแกล้งแม่หมวยจะแกล้งแม่หมวยจะแกล้งอะไรแม่หมวยอีก ดูดูดูจับรองเท้าแล้วจับรองเท้าแล้ว ดูดูดูแม่หมวยแม่หมวยดูข้างหลังดิ มีคันยุกยุกยิกดิกลุกลุกดิกดิกเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะลุกลุกดิกดิกเนี่ย นะครับน้องเอ๋ยก็เอาสับปะรดให้กินอยู่นู่นแม่เหมย เนี่ยมาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่ยอมไม่ยอมสวัสดีจ้าพ่อสวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่จ้าถอยสวัสดีจ้าแม่แม่จ้า จำหนูได้ไหมหนูนะเนี่ยใบบุญนะไหนดูฟันหน่อยดูฟันหน่อยเร็ว ไหนดูฟันหน่อยสวัสดีจ้าก่อนจ้าก่อนเดี๋ยวพ่อกินกล้วยจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าสวยจ้าหนูมีฟันแล้วนะพ่อนะนี่ลูกสาวพ่อมีฟันนะครับนะครับฟันใบบุญ วันนี้พามาดูฟันใบบุญกัน เดี๋ยวพ่อพาดูฟันใบบุญเลย เนี่ยครับใบบุญมีฟันแล้วเนี่ยครับมีฟันแล้วหลายคนเห็นฟันใบบุญหรือยังเนี่ยลูกสาวพ่อเนี่ย หนูอยู่นี่จ้าโอ้หิวกล้วยเดี๋ยวพ่อไปเอากล้วยให้กินใจเย็นๆ ไปฟ้องแม่หมวยเลยไปหาแม่หมวยเลยอยากกินกล้วยไปหาแม่หมวยเลย แม่หมวยว่าเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเอากล้วยมาให้กินลูกสาวพ่อโอ้โหไปคือโอ้ดีจ้า เนี่ยฟันหนูมีแล้วจ้าหนูโชว์ฟันให้ดูเลยจ้าไหนจ้าสวยสิ โอ้ยจะออกไปนะมันจะตกมันจะตกดูสิดูสิดูสิดูความดื้อของคนดิ ดูสิ ความดื้อความซนสิ แม่กินกล้วยให้ป้อนกล้วยน้องไป
จ้าค่ะ หิวกล้วยหิวกล้วยไม่ไหวแล้ว
โอ้ไม่จ้าไม่จ้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาดิ่ง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
ดิ่ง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 
จ้าค่ะจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
จ้า
จ้า โอ้ยตาสิดูตาสิ คือตอนนี้มันยังออกไม่ได้ครับมันแฉะครับพี่น้องครับใจเรื่องของเรื่องเนี่ยครับ
จะเดี๋ยวไปบุญเดินลง
นะครับ ฝนมันตกเมื่อคืนก็เลยเดี๋ยวใบบุญจะวิ่งล้ม
จะไปบุญเดินลงเลย
ใช่
เดินลงไม่อุ้ม
แม่หมวยอยู่ข้างในแหละเดี๋ยวพ่อเอากล้วยมาให้ ตอนนี้ก็เตรียมกล้วยแล้วครับ กล้วยสุกให้ใบบุญนะครับให้ใบบุญ ใบบุญก็ลุกลี้ลุกลนแล้วเห็นกล้วยสุกของแม่หมวยอยู่ไม่ได้แล้ว วิ่งรออยู่ในคอกครับรอทานกล้วยสุกนะครับผม แม่หมวยก็ตั้งหลักรอแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บเดียวครับรอแป๊บเดียวจะมีการป้อนอาหารนะครับผมป้อนอาหาร ให้น้องใบบุญนะครับแล้วก็แม่หมวยเป็นคนป้อนนะครับแล้วก็ จะออกมาให้น้องเดินเล่นข้างนอกครับออกเล่นข้างนอก ควบคุมเอาครับควบคุมหน่อยเวลาเพราะว่า ถ้าไม่ควบคุมนะครับใบบุญจะวิ่งนะครับผม ขี้วิ่งนะครับ ชอบวิ่งเดี๋ยวอันนี้เอาให้แม่เหมยก่อน เอาเหมย เก็บเอา กินกันเป็นเครือแบบนี้เลยครับกินกันเป็นเครือแบบนี้เลย โอ้ยเนาะ ไม่น้อยกิน โอ้ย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  โอ้ยลุกลี้ลุกลนโอ้ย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 ออกมาได้ครึ่งตัวแล้วจะทำยังไงดีทีเนี้ย โอ้ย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 ดูโอ้ยดูท่าดิดูท่าโอ้ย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  มาแล้วมาแล้วแม่หมวย นะครับออกมาเล่นแล้วออกมาข้างนอกแล้ว ถอยถอยถอย นี่ครับป้อนอาหารแบบนี้ครับลูกสาว ตื่นมากินอาหารแม่ก็ป้อน กินกล้วยก่อนมากินกล้วยกับแม่ก่อนเร็วๆเดี๋ยวหมดก่อนเดี๋ยวแม่แย่งหมดกันนะ นี่คือคู่ซีเขาครับคู่ซีเขา คู่ป่วนคู่โกรธคู่โมโห โกรธกันคืออยู่กับเลี้ยงกล้วยแหละวิ่งไล่นี่แหละ เวลาป้อนอาหารนานๆไปใบบุญพาวิ่งกันเหนื่อยหอบก็โกรธใส่ใบบุญใบบุญก็ขี้แกล้ง แม่หมวยก็ โมโหใส่วิ่งบ่อยๆหอบหมด เป็นคู่ซีคู่ เรียกว่าคู่ทรหด ทุกอย่างเลยครับทุกอย่างเลย อยู่กับแม่หมวยหมดนะครับ ให้แม่หมวยป้อนอาหารเนี่ยกับใบบุญก็ต้อง เฮ้ยถอยลูกถอยถอยเมยถอยถอย นะครับ แม่มวยก็พยายามดูแลใบบุญดีที่สุดนะครับ <laughs> ในภาวะแบบนี้ เฮ้ยมือถอย เหมยด้วยให้เหมยด้วยให้เหมยด้วยให้เหมยด้วย ใบบุญเห็นแม่แย่งกินเลยต้องกลับมาแล้วทีเนี้ย เสียงกระดังดิงดิงเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะดิงดิงเนี่ยจะวิ่งหนีเล่นอย่างเดียวนะพี่น้องไม่ใช่อะไรเนี่ยหาแต่ของเล่นนะเนี่ยดิงดิงเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะดิงดิงเนี่ย ตุตะเนี่ย แม่เหมยก็อยู่ด้วยครับเนี่ยครับอยู่ประมาณนี้ครับ เป็นการเลี้ยงอาหารของแม่มวยนะทำความสะอาดเป็นภารกิจของ ภรรยาควานช้างครับเป็นนี่ครอบครัวควานช้างทำความสะอาดเสร็จก็เอาอาหารมาให้แล้วก็สร้างความใกล้ชิดกันแบบนี้นะครับพี่น้อง ป้อนทั้งแม่ป้อนทั้งลูก ลูกก็ซะเหลือเกินอยู่ไหนน่ะลูกอ่ะ ลูกไม่กินแล้วไปทำอะไรอยู่นั่นไปเขี่ยดินเล่น ไหนอยู่ไหนลูกดิกลูกดิกอยู่ไหน ไหนของหนูละแม่ไหนของหนูละแม่ แม่จะให้แม่หมวยกินหมดไม่ได้นะของหนูด้วยนะดูสิ เดินนี่เดินไม่ใช่เดินอะไรเป็นต้องเดินหาของเล่น หาของจะชนหาของจะทำลาย นะครับอยู่มานี่ครับดูครับโอ้ยแม่หมวย แม่หมวยก็แย่งลูก นะครับได้ออกมาข้างนอกก็โล่ง ดูครับหาแต่เรื่องจะเล่นอย่างเดียวนะใบบุญเนี่ย ดูประมาณนี้ครับ ฝนตกครับตอนนี้ฝนตก ปล่อยลงมาแล้วครับตอนนี้เอากล้วยให้แม่มวยไม่เมยแล้วดูครับตูด ทั้งสองตูดเลย ทั้งใบบุญทั้งแม่เมย แม่เมยแม่มวยคลาดน่าจะไม่รอดนะคลาดเนี่ยโอ้ยโอ้ยคลาดโอ้ยโอ้ยโอ้ยคลาดโอ้ย ดูสิ ดูสิคนหาของเล่นเนาะ คน โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยดูแม่ดูแม่ ตัวไปไล่ไก่ไปไล่ไก่ เล่นก็อยากเล่นหน้าที่ก็ต้องทำโอ้ยแม่ก็บอกให้เฝ้าบ้านก็ ใจหนึ่งก็อยากจะเฝ้าให้แม่นะใจหนึ่งก็อยากเล่นเอาจะเอายังไง ลุกลี้ลุกลนซะเหลือเกิน ไก่ก็เต็มบ้านแหมไก่ก็เยอะซะเหลือเกินเตะลูกบอลใส่เลย <laughs> โอ้ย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 หน้าที่ก็ต้องทำใจหนึ่งก็ต้องเล่นโอ้ยจะเอายังไงโอ้ยตัดสินใจไม่ถูกเลยตอนนี้มันเยอะซะเหลือเกินไก่ก็เต็มบ้านเลยไก่เนี่ย เฮ้ยจะไปไล่ไก่ก่อนดีไหมเนี่ย ดูสิไล่ไก่ก่อนดีไหมเนี่ย โอ้ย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  ไปแล้วโอ้ยไก่อยู่ในบ้านก็อยากจะไล่ไก่ด้วยโอ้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 ยขาหลังนะขาหลังนะเดี๋ยวนี้นะขาหลังนะ แหมเด็กหญิงใบบุญเนี่ย ครับโอ้ยกินด้วยมีคนกินด้วยเล่นด้วยกินด้วยทำไมมันมีความสุขอย่างเนี้ยเด็กคนนี้เนี่ย เด็กคนนี้เนี่ย โอ้ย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 มีการห่วงลูกบอลด้วยนะโอ้ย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  ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านเลยในการติดตามรับชมนะครับ ชมคลิปของเราแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามช่องของเราด้วยวันนี้ก็สนุกกันตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆครับผมมาถ่ายทอดให้รับชมกันดูครับดูครับไปพังของแม่มวย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเด็กดื้อโอ้ย โอ้ย โอ้ยใบบุญไก่ขึ้นบ้านเต็มแล้วเร็วๆไปไล่ไก่เร็วเร็ว ดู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  ก็ขอบคุณครับขอบคุณ FC ทุกท่านการติดตามรับชมครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปน่ารักน่ารักของเด็กหญิงใบบุญนะครับ ดูครับ โอ้สวัสดีครับ